ต่อไปจะพาท่านไปชมวิวนะคะ จุดชมวิวที่หอคอยโกเรียวคาคุบริเวณรอบข้างของหอคอยนะคะ ตอนนี้ต้นซากุระยังไม่บานเพราะว่าอากาศมันหนาวมาก คือฮอกไกโดนี่อยู่เหนือสุดของญี่ปุ่นนะคะ อากาศมันหนาว คือยังไม่บาน ตอนนี้หิมะกำลังปริๆอยู่ก็เลยไม่ได้รูปหิมะมาฝากนะคะ ต่อไปก็จะเป็นบริเวณด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้ด้านข้างอีกด้านหนึ่งของหอคอย ต่อไปเรามาดูหอคอยอันสูงนะคะ ด้านบนนะคะ ถ้าเราจะขึ้นไปชมด้านบนนะคะ ซึ่งเป็นหอคอยรูปดาวนะคะ ค่าค่าเข้าชมนะคะ เก้าร้อย เยน เปิดเวลาให้ชมตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะคะ อันนี้ถ้าใครจะขึ้นไปดูด้านบนนะคะ ก็ขึ้นไปดูได้เลยนะคะ ขึ้นไปแล้วก็จะมองเห็นมุมกว้างทั้งหมดของบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะคะ ส่วนรูปนี้นะคะ เราก็ จากนักท่องเที่ยว เราถ่ายรูปเราก็อยากได้มุมเก๋ๆ เราก็ทำเป็นเราตัวใหญ่ แล้วก็สามารถจับหอคอยได้ อันนี้เราต้องใช้มุมกล้องนิดนึงที่ถ่ายภาพนี้ออกมาได้นะคะ